ทุกคนวันนี้แอลพาทุกคนมาที่ร้านฮั่วเซ่งฮงค่ะ ร้านนี้เขามีเมนูเยอะมากโดยเฉพาะช่วงเวลาของการกินเจ ในปีนี้ไม่พลาด นี่ เมนูมีตั้งเยอะมาก เยอะมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสั่งเมนูไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแอลจะสั่งอะไรมากินบ้างค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน L Sulita นะคะ วันนี้ในช่วงมากับแอล แอลจะพาทุกคนมากินเจนะคะสำหรับปีนี้แอลพามาที่ร้านนี้กับร้านซิง ฮั่วเซ่งฮงค่ะอ่ะเมนูที่แอลสั่งทุกคนเห็นบนโต๊ะไหมจะมีเมนูนี้นะคะ เขาใช้ชื่อว่าเมนูข้าวผัดสายรุ้งนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดสายรุ้งเจ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูทานเล่นนะคะ เป็นเต้าหู้พริกเกลือ แล้วเมื่อกี้นี้แอลสั่งซาลาเปาด้วย เป็นซาลาเปาหมูแดงเจนะ จริงๆอยากกินซาลาเปาซี่ครีม แต่มันหมดค่ะ แสดงว่ามันอร่อยแล้วมันขายดีมาก แล้วเขาก็มีน้ำซุปมาให้แอลด้วยนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นน้ำซุปผักจ้า เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า คืออันนี้สั่งสั่งจานเล็กนะทุกคน จานเล็กอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท แต่สำหรับแอลอะแอลมองว่ามันคือจานใหญ่อะทุกคนนึกออกไหมคือแบบทุกคนมันสายรุ้งเพราะอะไรรู้ปะ มันก็มีสีไง มีสีเยอะๆนะคะ อ่า ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะทุกคน ว้าย เมนูเขาเยอะมากค่ะ เมนูเยอะมาก อืม ฟาบนะคะ เฮ้ อุ๊ย แอบตกใจ ตกใจคิดว่ากุ้ง ไม่ใช่กุ้งนะคะ มันเป็นเมนูเจนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูเจนะจ๊ะ อย่างที่แอลบอกว่าเมนูเขาเยอะมาก ตอนแรกอะแอลคิดว่าเขาจะมีแผ่นเดียวแบบใหญ่ๆ ขนาดนี้ก็ใหญ่แล้วใช่ปะ อันนี้หน้าแรกจ้ะ หน้าที่สอง <laughs> คุณพระ จริงๆมันมีเมนูที่แอลอยากกินมันคือเมนู signature นะคะ เป็นอส่วนกรอบเจ แต่แอลกลัวกินไม่หมดทุกคน ก็เลยสั่งเมนูที่เป็นแบบอาหารจานเดียวกับเมนูทานเล่มทานเล่นมาทานกรุบกริบจ้า แล้วก็ที่สำคัญที่นี่อันนี้อร่อยนะ เนี่ย อะไรนะ บัวลอยงาดำน้ำขิง แต่ต้องเดี๋ยวมาดูก่อนว่า พอแอลกินเสร็จแล้วอะแอลจะกินไหวไหมก่อนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวแอลจะมาเริ่มชิมจากน้ำซุปอันนี้นะฮะคน ปั๊บ เฮ้ย มันหวานด้วยอะแอลไม่รู้เขาใช้อะไรแต่มันดีจังเลย อืม แบบว่าสดชื่น อันนี้เป็นน้ำซุปที่แบบค่อนข้างใสทุกคนดูความใสของมัน มันน่าจะเป็นซุปผักแหละ คือรสชาติดีมากทุกคน ได้ความหวานจากผักอ่ะ เข้าใจ feel ปะ แล้วมีความหอมจากผักชีที่เขาใส่ลงมา เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาชิมนะคะ ข้าวผัดสายรุ้งของเรา ป๊าบ เราก็ใส่ทุกอย่างเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะ ตื่นเต้นจุง <laughs> ตะเกียบอันเนี้ย <laughs> ปากเซียนมากตะเกียบลื่นๆแบบเนี้ย เออ นี่ ข้าวผัดสายรุ้ง อืม อืม มันคือข้าวผัดเจที่แบบ อร่อย ทุกคนเข้าใจคำว่าข้าวผัดปะ มันจะมีกลิ่นกระทะ อันนี้เขาใส่ใจมากเลย ข้าวผัดเจเขามีกลิ่นกระทะ แอลสงสัยเหมือนกันว่า เขาบอกสายรุ้งมันมีครบเจ็ดอย่างเปล่ามาดูกัน อันนี้มะม่วงหิมพานต์หนึ่ง อันนี้เรียกว่าอะไรแปะก๊วยหนึ่ง นี่แครอท เป็นเท่าไหร่ละหนึ่งสองสาม ถั่วลันเตาสี่ ข้าวโพด ห้า หมดยัง อ่า นี่ไง หก เฮ้ย มันมีอันนี้ด้วยทุกคน เฮ้ยเจ็ดว่ะ เฮ้ยเจ็ด ว่าไป สายรุ้งจัดเต็มเลยจ้ะ อร่อยมากทุกคนต้องมาลองนะ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมากิน ไปพร้อมกับเครื่องเคียงด้วย แต่แอลยังไม่เอาพริกแห้งนะ แอลกลัวเผ็ดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายไม่ไหว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง เฮ้ยมันมีเยอะมากนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวแอลบอกเท่าที่แอลอุ้ย เท่าที่แอลรู้แล้วกันนะคะ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง มันเหมือนมันมีแบบ พวกแบบผักอ่ะเนี่ย เหมือนเขาเอาไปทำอะไรกรอบๆอ่ะ ไม่รู้ผักอะไรอ่ะ มันก็กะเพรากรอบใดๆพริก น่าจะพริกหยวกปะ เนี่ยสีเขียวสีแดงนะคะ ประมาณเนี้ย ต้องขอโทษทุกคนไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่า เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน เต็มคำกระดาน อืม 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 มันคือพริกหยวกจริงๆด้วย พริกหยวกเขียว พริกหยวกแดง พริกหยวกเหลืองใดๆอ่ะ แล้วความรสชาติมันคือ มีความเค็มๆหน่อยๆ อ่ะแน่นอนเขาบอกว่าผัดพริกเกลือเนาะ เค็มๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากินคู่กับพริกตัวเนี้ย พริกแห้งอันเนี้ย เดี๋ยวแอลจะตัดละกัน เพราะว่าถ้ากินเป็นเม็ดเอาว่าแอลไม่ไหวอ่ะ มันน่าจะเผ็ดอยู่นะคะ คือรสชาติออกมาคือแบบ ปังมาก ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองกินทุกอย่างรวมกันดูซิที่แอลสั่งมา มันคือโอเคมากๆเลยนะทุกคน เมนูดีอ่ะ ดีหมดทุกอันเลยอ่ะ ปลื้มปิ่มอ่ะ สุริชอบ สุริแบบจัดเต็มมากนะคะ สำหรับมื้อนี้ นี่ ฟ้าบ ปากเราก็มีอยู่แค่นี้แหละ เราก็จะกินคำใหญ่ๆ กินได้ไหมก่อนหนึ่งอ่า ใส่อันนี้ให้เยอะๆเลย เดี๋ยวรอบนี้จะลองเอาพริกดูแล้วกัน แต่ว่า ไม่ควรใส่ทั้งเม็ดป่ะ เศษหนึ่งส่วน อุ๊ยอ้าว <laughs> แม่จ๋าก่อนกรอบมากค่ะ ปึ๊บนี่อะเอาแค่นี้ก่อน เอาพริกแค่นี้พอแล้วก็ใส่ไป อืม อืม ทุกคนพอกินรวมกันไปหมดเลยนะ ได้กลิ่นเต้าหู้ ได้กลิ่นข้าวผัด ความหอมกระทะนั้น แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆอ่ะ คือพอมันผสมรวมเข้าไปแล้วอะทุกรสชาติอ่ะ มันแบบ มันยังชัดอยู่ แล้วมันชูวัตถุดิบของแต่ละอันมากๆเลย แต่ว่าได้รสชาติของแต่ละอย่างด้วย แล้วพริกอันเนี้ยก็ไม่ได้เผ็ดแบบ ไม่ได้เผ็ดแบบที่เอาคิด ซึ่งมันดีมากทุกคน อยากบอกทุกคนว่าต้องมาลอง เดี๋ยวตอนนี้เอาขออนุญาตปิดท้ายด้วยซาลาเปาหมูแดงน่ะ แป๊บนะคะเพิ่งมาแบบพอร้อนอ๋อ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 ร้อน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  ร้อน ร้อนร้อน ว้าว กินได้ไหมก่อน ปากพองไหมก่อนควันออกขนาดนี้ อ่ะ เอาแบบน้อยๆก่อนละกันนะ ทุกคนต้องเข้าใจแอลนะมันควันขนาดนี้คือเพิ่งออกจากเตาจ้า อันนี้ซาลาเปาหมูแดงเจนะทุกคนนะ หืม หืม ใจแน่นๆไปเลยจ้ะ คือถึงเครื่องมาก บอกเลยว่าแบบใครที่อยากจะหันลองหันมาทานเจนะคะหันมากินเจอะไรเงี้ยร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่อาหารเจคือกินง่ายมากนะคะคนที่แบบว่าเคยเจอแบบว่าประสบการณ์ไหนก็ตามแล้วทำให้รู้สึกว่าไม่อร่อยลองเปลี่ยนใจแล้วลองมาดูค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังเดี๋ยวตอนนี้เอาขอตัวไปกินซาลาเปาก่อนนะคะ แล้วก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะกับเทศกาลเจใครอยากมาฮั่วเซ่งฮงค่ะ